ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ ถ้ามีเวลาฝากชมเป็นเพื่อนกันหน่อยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ใช้เวลาแค่ 3-4 นาทีเอง แต่คลิปนี้ผมอยากให้ท่านได้ชมได้ ติดตามกันนะครับ มันพิเศษยังไงเหรอ เดี๋ยวไตเติ้ลก่อน แปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงเลยนะครับ ติดถนน2ด้านเลยนะ ถนนทั้ง2ด้านเนี่ยรวมกันเนี่ยตก400กว่าเมตรเลยนะครับโฉนดคุดแดง ขายทั้งหมดอะ40มันโฉนดเดียวนะ48 ไร่กว่าเกือบ49 ไร่ เมื่อก่อนเนี่ยเขาขายอยู่ยกแปลง5 ล้าน 5แต่ตอนเนี้ยเจ้าของอยากเร่งขายนะครับ เพราะว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจด้วยพิษอะไรหลายๆอย่างที่มันรุมเร้าอยู่นะครับ ก็ลดราคาลงมานะครับ เหลือ5 ล้าน 2 49 ไร่48 ไร่กว่า นะครับ จาก5 ล้าน 5เหลือ5 ล้าน 2เฉลี่ยเหลือไร่ละประมาณ 160,000 เอง ฟังไม่ผิดนะครับ เฉลี่ยไร่ละ 160,000 นะครับ เป็นทุ่งกว้างโล่งเลยนะครับอยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ห่างจากกรุงเทพก็ประมาณ120 กิโลเลาขวัญนี่ติดสุพรรณเลยนะ เขตติดต่อสุพรรณเลยนะครับ แล้วก็แปลงเนี้ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย80 กว่าเมตรเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นทุ่งโล่งกว้าง แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่หลายต้นเหมือนกัน ข้อเสียแปลงเนี้ยเหรอ เอาข้อหลักๆก่อน คือห่างจากถนนลาดยางเนี่ยประมาณสักกิโลครึ่งเนี่ยเป็นถนนหินคุก เป็นถนนหินคุกเข้ามา เป็นถนนลูกรังเข้ามา แต่ขับรถสวนก็ได้สบายนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียข้อแรก ข้อเสียข้อที่2กับข้อที่3คล้ายๆกันคือน้ำประปากับไฟฟ้าเนี่ยห่างจากที่เนี้ยประมาณสัก300 เมตรประมาณ300 เมตรนะครับ แต่ระหว่างทางนี่มีชุมชนหนาแน่นเลยนะครับ มีชุมชนเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้แปลงนี้ก็มีข้อดีก็พอสมควร ข้อเสียก็มีบ้าง ก็ลองดูแล้วกันเผื่อท่านใดชอบนะครับ ผมมีคลิปเต็มของแปลงนี้นะครับ ผมไปรีวิวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากชมคลิปเต็มๆอ่ะ โทรหาผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมก็ 0983875209 เอาใหม่นะครับ 0983875209 หรือใครอยากชมคลิปเต็มๆเลยนะครับ ที่ผมไปรีวิวมานะครับ ในนั้นจะพูด5 ล้าน 5นะ ก็รบกวน add ไลน์ผมเป็น ID ไลน์นะครับ at sign ก่อนพิมพ์เข้ามา at sign ก่อนนะ at sign BOY เลข8 at sign BOY เลข8แล้วผมจะส่งคลิปเต็มๆให้ท่านชมเลยนะครับ แปลงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันมีถนน2ด้านใช่ไหมถนนเป็นตัว L อ่ะเชื่อมต่อกันเลย2ด้าน อีกด้านหนึ่งติดทิศเหนืออีกด้านหนึ่งไม่ใช่ติดสิอีกด้านหนึ่งหันไปทางทิศเหนือ อีกด้านหนึ่งหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ แปลงนี้เหมาะซื้อเก็บนะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานนะ เพราะว่ามันติดถนนยาว แล้วก็ราคามันถูกมาก 100,000 ไม่ถึง 110,000 ด้วย 160,000 ประมาณนี้นะครับ หรือจะมาแบ่งซอยย่อยขายอนาคตก็ว่ากันไปนะครับ หรือซื้อเพื่อทำสถานที่ปลูกป่าสถานที่พักผ่อนมันก็ได้นะครับ ระหว่างทางเนี่ยอาจจะมีชาวบ้านเขาเลี้ยงวัวบ้างนะ ผมก็เลยต้องขออนุญาตบอกก่อนเผื่อขับมาแล้วอาจจะ เห็นแล้วไม่รู้สึกจะ บางคนเห็นวัวแล้วก็รู้สึกกลัวเหม็นขี้วัวเอาพูดง่ายๆนะครับก็ลองดูนะครับแต่กลิ่นไม่เยอะหรอกมันเป็นวัวเลี้ยงทั่วไปวัวไร่ทุ่งอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะแปลงนี้ก็ลองดูนะครับท่านใดสนใจก็ลองติดต่อดูนะครับผมไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นๆนะครับอยากติดต่ออยากพูดคุยกันมากกว่านะครับสุดท้ายแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วกันนะคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ได้ขอให้ได้ทองใครได้แปลงนี้ไปก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเลยแล้วกันนะครับผมขอพูดราคาทิ้งทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ48 ไร่กว่าโฉนดผืนเดียวคุดแดงด้วยนะครับยกแปลงจาก5.5 ล้านเหลือ5.2 ล้าน เฉลี่ยหารออกมาแล้วไร่หนึ่งก็ประมาณ 156,000 106,000 ประมาณนี้ อ่ะไปแล้วโชคดีมีความสุขนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับจากผมบอยเศรษฐีนคราชครับสวัสดีครับ